สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้านะครับ วันนี้ครับเซลล์อ้วนครับมาอัปเดตสินค้านะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับอันอัปเดตตั้งแต่หน้าร้านเลยครับหน้าร้านเซลล์อ้วนมีหยังแดครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ราคาพิเศษทุกตัวนะครับ ผู้ใดต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงชิ้นใดก็โทรหาเซลล์อ้วนนะครับอ่ะต่อจากอ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็สิเป็นรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นรถสำรองใช้ระหว่างการซ่อมนะครับจดทะเบียนปี หกสี่ นะครับ จดทะเบียนปี หกสี่ ชั่วโมงงานอยู่ที่ แปดร้อย ชั่วโมงครับ แท็กเต็มครับ แท็กเต็มโรลเลอร์เต็มครับ ทุกอย่างเต็มนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถสำรองใช้นะครับ มันจะเป็นรถที่ไม่ได้สมบุกสมบันนะครับอ่าไม่ได้สมบุกสมบัน ไม่ได้ผ่านงานหนักมานะครับอ่าราคานำเสนอนะครับอ่าห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับ ผู้ใดมักรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับอ่าแท็กเต็มนะครับ แท็กไม่สึกนะครับอ่าเซวันเบิงจังใดเซวันกับเบิงนี่แนวมันมุ้ยแตกห้อยล่าวเบิงอันนี้สเตอร์เต็มๆนี่ก็คือว่าเต็มนะครับ <laughs> ครับมาร์คทุกตัวอยู่ที่เดิมนะครับครับฝาทงฝาท้ายบ่แตกบ่คดบ่งอนะครับห้าแสนสองหมื่นบาทนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับ ผู้ไหนมักรถเกี่ยวครับ มาอุดหนุนเสี่ยอ้วนแน่ครับ เสี่ยอ้วนส่งฮอดบ้านนะครับ ในราคา ห้าแสนสองหมื่น บาท เอาต่อด้วยสินค้าอีกอย่างแดสิอัปเดตให้ลูกค้าเบิงหันมาทางนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่เข้ามาแล้วสองคันนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับรถเสี่ยอ้วนเข้ามาเป็นรุ่น เอส พี เข้ามา ห้าคันนะครับลูกค้ามักก็มาเบิ่งเอาครับ ราคาอยู่ สี่แสนสามหมื่น ถึง สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ราคานี้ตรวจเช็คให้รวมทุกอย่างแล้วนะครับต่อด้วยอีหยังครับอันอัปเดตสินค้าให้เบิ่งเนาะก็ต่อด้วยอีหยังก็มีหยังในร้านก็สิพาเบิ่ง <laughs> อัปเดตอัปเดตแบบบังคับเบิ่งนะครับก็ย่างไปเรื่อยๆนะครับอ่ามียันมานะครับ มียันมาเป็นฝูงๆนะครับ ยันมาเป็นฝูงๆนะครับ เปิดราคาถ้าเป็นห้าสิบเอ็ดแรงค่ะสี่แสนอ่าสี่แสนสามแสนหกหมื่นถึงสามแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับอ่าถ้าเป็นขนาดสามสิบเก้าแรงครับคันนี้อยู่ที่สามแสนสองหมื่นบาทนะครับ มีสามแสนสองมีสองแสนแปดนะครับ มีหลายราคานะครับ ลูกค้าก็มาเลือกเอานะครับอ่าสำหรับยันมากันหลายครับ อัปเดตให้เบิ้งอันนี้แดดฮ้อนนะครับ เป็นช่วงบ่ายนะครับเสี่ยอ้วนว่าสิไปธุระก็เลยมา รีวิวให้เบิ่งก่อนนะครับมี เอ็ม ยู สี่สิบเก้า เข้ามาสามคันนะครับเปิดผ่อนด้วยนะครับคุณลูกค้าเปิดผ่อนพร้อมนะครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็คือคูโบต้าสี่สิบเก้าแรงครับเป็นรุ่นไซส์ M นะครับ เปิดดาวที่ ห้าหมื่น นะครับคุณลูกค้าส่งอยู่ปีละแสนอยู่หกปีงวดย่อยอีก สามพัน นะครับสนใจสามคันนี้ก็เข้าเข้ามามาเลือกเอานะครับราคานะครับ ห้าแสนเจ็ด ห้าแสนแปด ห้าแสนเก้า นะครับราคาประมาณนี้นะครับสวยๆนะครับ อัปเดตให้เบิ้งแล้วนะครับเอาอัปเดตไปแล้วนะครับขอบคุณลูกค้าพร้อมแน่ <laughs> อันอันเวลาอันอัปเดตสินค้าก็ บ่อยากลืมลูกค้านะครับบ่อยากลืมลูกค้านะครับก็อยากขอบคุณลูกค้าที่เขามาจองรถนะครับเมื่อวานมีลูกค้าเข้ามาจองรถสามท่านนะครับมี เอฟ ซี ทางลำปางนะครับ เอฟ ซี ทางลำปาง ท่านมาด้วย รถประจำทางครับเพิ่นเดินทางมาไกลนะครับระยะทางประมาณ เกือบห้าร้อยโลนะครับเพิ่นมารถทัวร์นะครับเป็น เอฟ ซี ที่ ที่ติดตามเสี่ยอ้วนมาเป็นหลายปีแล้วนะครับ ท่านมาด้วยรถส่วนตัว <laughs> มีผู้ขับให้พร้อมนะครับก็ขอบคุณท่านมากครับอุตส่าห์เดินทางไกลมานะครับเสี่ยอ้วนก็ถือว่าเป็นพระคุณที่อุตส่าห์ตั้งใจมาอุดหนุนนะครับเสี่ยอ้วนก็ไปรับที่บขส ไปส่งท่านขึ้นรถนะครับท่านก็เลือกรถสวยๆครับเสี่ยอ้วนก็จะแต่งให้เก็บงานให้สวยๆให้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางลำปางเมื่อวานนี้มี เอฟ ซี ทางลำปางแล้วก็มี เอฟ ซี ทาง อ่า อ่าหนองบัวลำพู <laughs> เอฟ ซี ทางหนองบัวลำพูครับอุดหนุนคันนี้นะครับเป็นรถที่ยังไม่มีอุปกรณ์ดันหน้านะครับเสี่ยอ้วนกับสีไซดันหน้าใส่พันหลังให้ครับตัวเช็คให้นะครับ เอฟ ซี ทางหนองบัวลำพูทางโนนสังนะครับ อขอบคุณ เอฟ ซี ทางโนนสังมากแล้วก็มี เอฟ ซี ทางหนองคายนะครับ เอฟ ซี ทางหนองคายก็ มายืนยันว่าจะรับรถห้าสิบแรงคูโบต้านะครับมาเบิ่งกันอีกรอบนะครับ มายืนยันเอาแท้แล้วเด้อครับอันเพิ่นอยู่เมืองนอกครับเพิ่นโอนเงินมามัดจำก่อนก็ให้ลูกให้หลานเพิ่นมาเบิ่งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทาง หนองคายนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี ทางอุดรนะครับ โอนเงินมามัดจำยันมาสามเก้านะครับ ยันมาสามเก้าครับไม่ได้มาด้วยตัวเองครับโอนเงินมามัดจำครับให้เสี่ยอ้วนเลือกให้นะครับคันไหนน้องบัดเนี่ยครับคันนู้นนะครับคันนู้นนะครับอันนี้ของ เอฟ ซี ทางลำปางนะครับ แล้วก็คันนี้ เอฟ ซี ทางอุดรนะครับก็เป็น เอฟ ซี สามท่านสี่ท่านโอ้สี่ท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสี่ท่านนะครับ ไปทางใดต่อบัดเนี้ยอัปเดตสินค้า มาขอบคุณลูกค้าอยู่ <laughs> อย่างเลยมาลัวลัวลัวเอาฮอดสามสิบเก้าแรงครับสามสิบเก้าแรงยังบ่เบิดเด้อครับมีลูกค้าหลายท่านมัดจำไว้ก็จริงอยู่แต่สินค้าของดีเยี่ยมเฮาหลายนะครับยังเหลือสินค้าเยอะอ่าอีกเยอะนะครับให้ลูกค้าเลือกนะครับ อ่าเป็นรถเกรด A ครับคัดสภาพทุกคันนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ทุกคันนะครับ เครื่องกับเกียร์เฮารับประกันให้สามเดือนทุกคันนะครับบ่ได้ขายปะขายปล่อยครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้กรองอากาศใส่พันพัดลมใส่หน้ากากดีเยี่ยมให้ตัวเช็คให้ครับหน้ากากดีเยี่ยมเป็นยังไงมันเป็นคือเพียงคือซื้อหน้ากากดีเยี่ยม <laughs> ครับเป็นหน้ากากกันไม้ครับด้านหน้านะครับข้างหน้าเขาจะเขียนว่าดีเยี่ยมนะครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับก็เลื่อนหน้ากากดีเยี่ยมนะครับถ้าท่อไอเสียมีคำว่าดีเยี่ยมก็สิเอิ้นท่อไอเสียดีเยี่ยมคือกัน <laughs> ผู้อื่นเขาคือเบิร์นหน้ากากดีเยี่ยมหน้ากากดีเยี่ยมคือเป็นหน้ากากแล้วครับแต่ว่ามันจะมีอักษรเขียนว่าดีเยี่ยมนะครับก็เลยคืออ่าก็เลยระบุกับลูกค้าว่าเป็นหน้ากากดีเยี่ยมนะครับ อ่ายันมาสามเก้ายันมาห้าสิบเอ็ดแรงเนาะคุยให้ลูกค้าฟังแล้วเนาะ อ่าก็แล้วก็มี อ่าคูโบต้านะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับอ่าคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ทั่วไปเรา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับจัดโปรนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ามีหลายอยู่ครับ เอฟ ซี ครับประมาณนี้นะครับ ผู้ใดมักรถสวยรถงามนะครับอ่ามักสินค้าเงินผ่อนนะครับจะมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่ามี เอ็ม ยู สี่เก้า มี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เข้ามานะครับ สนใจซื้อสดซื้อผ่อนครับโทรหาเสี่ยอ้วนสอบถามรายละเอียดสอบถามสภาพรถสอบถามราคาสอบถามเส้นทางนะครับเดินทางมาสิพ่อร้านเซลอ้วนแท้ๆนะครับเซลอ้วนครับร้านขายรถแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเลย ขายอยู่ในป่านะครับ <laughs> ขายอยู่ในป่านะครับขายอยู่อำเภอนาด้วงนะครับมีสวนยางอยู่ด้านหลังนะครับ มีรถแทรกเตอร์จอดอยู่ประมาณเกือบร้อยคันนะครับ มีทั้งคูโบต้าทั้งยันมาทั้งจอห์นเดียนะครับนิวฮอลแลนด์ครับมีทุกยี่ห้อนะครับเราขายทุกยี่ห้อนะครับเราเป็นศูนย์รวมรถแทรกเตอร์ทุกยี่ห้อนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี สนใจรถแทรกเตอร์รุ่นใดยี่ห้อใดนะครับโทรหาเซลล์อ้วนได้นะครับอตอนที่เรามีสินค้าอยู่หรือว่าสินค้ากำลังจะเข้ามาเราก็จะแจ้งลูกค้า ลูกค้าก็สิได้รถงามๆไปใส่กันนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หรือว่าโทรหาอีกเบอร์นะครับเบอร์อาซอครับเบอร์แฟนผมเองครับอาซอเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ครับรู้เรื่องรถรู้เรื่องล่าคือกันกับเสี่ยอ้วนทุกคันนะครับคันใดงามครับคันใดเป็นตาไส้ครับโทรหาอาซอโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ เมื่อนี้กาสิจบรีวิวประมาณนี้นะครับพายังเบิงจดอ้อมล้านแล้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ปกติเสี่ยอ้วนก็จะปิดร้านครึ่งวัน วันนี้พอดีเสี่ยอ้วนก็ติดลูกค้านะครับ ติดลูกค้าเข้ามาประมาณช่วงเที่ยงนะครับ หลังจากช่วงเที่ยงแล้วก็เลยมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูเพื่อลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนก็จะได้เข้ามาเลือกกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่รับชมรับฟังครับร่ำร่ำรวยรวยมีเงินมีทองหลายๆมีเงินหลายๆมาซื้อกันรถให้เสี่ยอ้วนนะครับผู้ละขั้นสองขั้นนะครับไปจอดให้อ้างบ้านกันนะครับสวัสดีครับ